ถ้าถามอาชีพที่มีการสัมผัสณวันนี้เนี่ย คนที่น่าจะเสี่ยงเยอะปัจจุบันน่าจะเป็นอาชีพหมอเนี่ย หมอพยาบาลคนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับงั้นถ้ามีคนไข้ไปแล้วก็ไม่ไม่ได้มีประวัติที่ชัดเจน คนไข้มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศที่เป็นประเทศเสี่ยงแล้วไม่ได้บอกคุณหมอคุณพยาบาลนะครับฉะนั้นในระบบโรงพยาบาลตอนนี้ก็จะมีระบบมาตรการที่เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดคุณหมอพยาบาลที่ปฏิบัติหน้างานก็ต้องระมัดระวังตัวในการใส่หน้ากากสุขอนามัยในการล้างมือบ่อยๆนะครับนอกจากนั้นก็เป็นอาชีพของคนซึ่งมีโอกาสสัมผัส กับคนเสี่ยงนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะบอกว่าสัมผัสกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะๆเช่นคนจีนนะครับหรือว่าคนชาติอื่นนะครับณวันนี้คำว่าสัมผัสนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็มีความมีความตระหนกแล้วก็มักจะงดการเดินทางนะครับฉะนั้นตอนนี้เองสถานการณ์นี้ถ้ามีการ มีการตื่นรู้นะครับมีการเฝ้าระวังแล้วก็เข้มงวดจริงๆก็น่าจะสามารถสกัดกั้นการแพร่ระบาดได้ครับ ถ้าดูจากอาการเป็นไข้หวัดอย่างเดียวเนี่ยจะบอกยากนะครับสิ่งที่วินิจฉัยได้ก็ต้องดูจากประวัติร่วมแล้วก็มีการเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งที่อยู่ในโพรงจมูกนะครับ แล้วก็ไปส่งแลบตรวจนะครับแลบปัจจุบันก็จะส่งไปตรวจที่ถ้าเชียงใหม่ก็จะอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์หรือส่งตรวจทางกรุงเทพนะครับเป็นของกระทรวงเป็นของศิริราชจุฬาเป็นต้นนะครับ การตรวจก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับถ้าตรวจแล้วยืนยันเป็นบวกจากโควิดก็จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคโควิดก็จะมีมาตรการในการดูแลรักษาต่อไปครับ ปัจจุบันยาสำหรับตัวโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะยังไม่มีนะครับอยู่ในช่วงการทดลองซะส่วนใหญ่นะครับ ยาที่เราได้ข่าวก็ส่วนใหญ่เป็นยาต้านไวรัสที่ มีการใช้อยู่แล้วเช่น ยาต้านไวรัสกลุ่มที่เราใช้รักษาโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคเอดส์นะครับยาต้านไวรัสที่เราใช้รักษากลุ่มของโรคไข้หวัดใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็รักษาตามอาการเป็นหลักถ้าเป็นรายที่มีอาการรุนแรงมีปอดบวมปอดอักเสบการหายใจลำบากกรณีเหล่านั้นแพทย์จะตัดสินใจใช้ ยาต้านเชื้อไวรัสบางตัวมาร่วมด้วยแต่อย่างไรก็ตามณวันนี้ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ยืนยันนะครับจากการวิจัยทางคลินิกว่ายาตัวไหนได้ผลจริงๆถ้าที่ทราบองค์การอนามัยโลกกับทางหลายประเทศก็พยายามที่จะพัฒนายาใหม่นะครับรวมทั้งพัฒนาวัคซีนซึ่ง คิดว่าคงใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะได้วัคซีนหรือว่าได้ยาที่ใช้ในการรักษาได้จริงๆนะครับก็คงจะต้องใช้ยาไวรัสตัวเก่าๆมามาศึกษาแล้วลองใช้ดูแล้วก็ติดตามสังเกตดูว่าผลเป็นอย่างไรครับ ตัวเลขปัจจุบันถ้าดูในประเทศจีนซึ่งมี คนไข้อยู่ในหลักประมาณ เจ็ดหมื่น ขึ้นไปนะครับ คนที่มีอาการรุนแรงนี่ก็จะอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ส่วนใหญ่เป็นแล้วก็หายเป็นปกติภายในประมาณ เจ็ด วัน สิบ วัน สิบสี่ วัน ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการรุนแรงจำนวนเนี้ยประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะรุนแรงถึงขั้น มีอาการอักเสบที่ปอดนะครับ การหายใจลำบากหายใจล้มเหลวบวกกับคนที่อาจจะมีโรคเดิมแทรกซ้อนอยู่เช่น เป็นความดันเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นโรคโรคหัวใจเป็นต้นนะครับ คนเหล่านี้ก็จะมีอาการเสียชีวิตได้ทั้งจากโดยตรงจากเชื้อไวรัสเองที่ทำให้ปอดอักเสบหรือจากโรคแทรกซ้อนอื่นที่เจ้าตัวเป็นอยู่แล้วนะครับ คำแนะนำณปัจจุบันที่ดีสุดก็คือมีความตระหนักนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิดไวรัส แล้วก็อย่าตระหนกตกใจจนหวาดกลัวนะครับ เพราะอย่างที่บอกโรคนี้ก็จะเหมือนกับไข้หวัดทั่วไปนะเพียงแต่ว่ามันเป็นเชื้อใหม่ แล้วก็เราไม่จะกลัวของใหม่ที่เราไม่รู้ ถ้าเรามี อาการไม่สบายนะครับ มีไข้มีหวัด ไปพื้นที่มีเสี่ยงนะครับ หรือประกอบอาชีพที่มีโอกาสสัมผัสกับคนที่มีโอกาสที่จะติดเชื้อเยอะ กรณีนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเราสงสัยตัวเองว่ามีโอกาสที่จะเป็น ก็อย่างที่บอกครับ ต้องไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจ ปกติหน้าหนาวทุกปีเนี่ย อากาศก็จะก็จะเย็นกว่าปกติ ช่วงอากาศเปลี่ยน แล้วก็ทุกปีในช่วงนี้ก็จะมีไข้หวัดตามฤดูกาลโดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในตระกูลไวรัสโคโรนาณวันนี้เนี่ยนะครับ มีการพบไวรัสโคโรนาที่ทำให้เกิดโรคนี้อยู่ประมาณ เจ็ด ตัวนะครับโควิด สิบเก้า นี่เป็นตัวสุดท้ายเป็นตัวที่เจ็ด ตัวที่ห้าก็เป็นตัวตัวตัวโรคซาร์นะครับ ซึ่งเกิดตั้งแต่ปี สองพันสอง สองพันสาม ตอนนี้ก็ผ่านไปมา สิบ กว่าปี มีเคสที่ยืนยันรายงานอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าคน เสียชีวิตไปประมาณ แปดร้อย อันนี้ก็เป็นไวรัสโคโรนาแต่ว่าการแพร่ระบาดเนี่ยค่อนข้างที่จะช้า แล้วก็สามารถสกัดกั้นได้เร็วนะครับ แพร่กระจายเหมือนกันแต่ว่าการติดต่อเนี่ยอาจจะไม่ไม่ง่ายเหมือนกับตัวไวรัสโควิด อีกตัวหนึ่งตัวที่หกของไวรัสตระกูลโคโรนาก็เป็นตัวเมอร์สนะครับ ซึ่งพบครั้งแรกประมาณปี สองพันสิบสาม ก็ผ่านไปประมาณสัก สิบ ปี ตัวนี้จำนวนคนไข้ก็ใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้เนี่ยเสียชีวิตประมาณเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเมอร์ ณ วันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ยังเฝ้าระวัง สอง ตัวนี้อยู่นะครับ ทั้งซาร์ทั้งเมอร์นะครับ ประเทศอื่นทั่วโลกก็เฝ้าระวัง สอง ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงว่า สอง ตัวนี้อาการนำก็จะคล้ายๆกัน แล้วก็บวกกับประวัติพื้นที่เสี่ยงนะครับ ฉะนั้นณวันนี้ข้อมูลจากการติดตามเราเนี่ย ตัวซาร์กับตัวเมอร์เนี่ยยังไม่มีรายงานของการระบาดรอบใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบไปในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ก็จะมีแต่ตัวโควิดตัวเดียวที่ ทุกประเทศเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดแล้วก็เป็นห่วงอยู่นะครับฉะนั้นถามว่ามาตรการของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ความตระหนักรู้ของคนไทยเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับดังนั้นถ้าเราติดตามฟังข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนี่ย้ำนะครับที่ถูกต้องนะครับอย่าแชร์ข่าวที่เป็นข่าวลักษณะ ที่ทำให้คนตกใจแตกตื่น แล้วก็ต้องเชื่อมั่นว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาคงไม่ปกปิดเรา เพราะการปกปิดยิ่งทำให้มันลำบากนะครับการเปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้องทำให้เราตระหนักรู้แล้วก็มีความระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าเน้นว่าคนไหนเป็นไข้ไอจาม ปกติเราต้องใส่หน้ากาก เพราะว่าถึงแม้เราจะเป็นเชื้อไวรัสตัวไหนเราก็แพร่ไปให้คนอื่นได้นะครับรวมทั้งเชื้อของโควิดด้วย แล้วถ้าเราไปในสถานที่ที่มีคนแออัดเยอะแยะนะครับก็ต้องระวังสุขนิสัยตัวเองนะครับการใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือบ่อยๆนะครับ อย่าใช้มือที่ไม่สะอาดไปจับต้องตามตาตามจมูกตามปากเป็นต้นก็เป็นมาตรการที่เราช่วยได้เชื้อไวรัสโควิดไม่ได้ติดง่ายขนาดแค่เดินสวนกันก็ติดแล้วนะครับ เราดูอย่างบนเครื่องบินเนี่ยนั่งกันทั้งลำก็ติดอยู่ไม่กี่คน นะครับฉะนั้นก็ต้องสร้างความตระหนักรู้แล้วก็อย่าตระหนกนะครับ เป็นไวเป็นไวรัสหวัดชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้มีความรุนแรงจนน่ากลัวนะครับแต่ที่น่ากลัวคือความน่ากลัวของ ความตกใจของมนุษย์นะครับที่ทำให้เราไม่กล้าทำอะไรจนสุดท้ายก็ ไปรังเกียจนะครับทำให้เป็นปัญหาทางสังคมมากขึ้นในปัจจุบัน